Paula Lifestyle in Australia สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอลล่าก็จะมาทำเมนูแกงเปรอะหน่อไม้อีกแล้วค่ะนะคะ มีผักเยอะพักนี้ก็ทำแกงหน่อไม้บ่อยนะคะทุกพอลล่าทุกคน <laughs> ชอบนะชอบแกงหน่อไม้เป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ ขนมจีนแกงหน่อไม้ส้มตำอาหารบ้านๆอีสานของเราพอลล่าชอบมากเลยทุกคนค่ะนะคะ ก็นี่ฟักทองนะคะ ทุกคนซื้อจากตลาด แต่ในถาดนี้ก็คือนะคะ จากสวนหลังบ้านนะคะ ก็จะมียอดฟักทองใบพริกนะคะ แล้วก็มีดอกฟักทองเอาหลายๆอย่างมารวมผสมผสานนะคะ ก็จะมีลูกโดดพริกนะคะ ทุกคนค่ะพริกสดๆลูกโดดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะนะคะ ก็มีปลาป่นนะคะ น้ำใบยะนางอยู่ในหม้อเรียบร้อยเตรียมแล้วนะคะ แล้วก็จะมีหน่อไม้กระป๋องตาอร่อยดีนะคะ ไม่โฆษณานะแต่ทานแล้วก็เขาไม่มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอหั่นฟักทองก่อนนะคะ ได้เปิดกระป๋องหน่อไม้นะคะ ล้างแล้วก็พละก็จะแกงทั้งเปลือกเลยนะคะ หั่นฟักทองตามใจชอบเลยนะคะ พอล่าก็จะแกงใส่ปลากระพงทะเล2ชิ้นนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่ก็คือหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็มาซอยให้เขาบางนะคะ ค่ะเครื่องก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาตำข้าวเบือพริกแกงเลยนะคะคนขา ตำข้าวเบือเสร็จก็ไปแกงเลยนะคะล่าลืมบอกทุกคนนะคะ น้ำใบยะนางพลาก็คือ ใบฟักทองเอามาคั้นนะคะเขียวงามมากเลยค่ะใบฟักทองของมีวิตามินเอนะคะทุกคนค่ะนะคะ อันนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยนะคะล้วนๆเลยค่ะนะคะ น้ำเดือดพลาก็จะใส่หน่อไม้นะคะ พลาแกงเป็นหน่อเลยค่ะนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกหลอนะคะ ลูกโดดค่ะลูกโดดนะคะลงเลยค่ะ ก็ตามด้วยฟักทองเนาะเขาก็จะสุกช้ากว่าเพื่อนนิดนึงเนาะ แกงแบบบ้านๆจริงนะคนขานะคะ ตามวัตถุดิบที่มีนะคะ แบบสไตล์เรานะคะทุกคน <laughs> ให้น้ำเดือดค่อยใส่ปลาและเครื่องปรุงกับผักนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดนะคะ มาเตรียมใส่ปลาแล้วก็ใส่ผักปรุงรสนะคะ ก่อนอื่นก็ใส่ปลานะคะ เป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ พอล่าไม่หั่นนะคะ ค่ะ เนื้อปลานะคะ เพิ่มความนัวนะคะทุกคน จากนั้นก็ราดด้วยข้าวเบื่อนะคะ ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคนนะคะ น่าจะเป็นวันแรกหรือ2วันนี้แหละค่ะนะคะ เข้าออทัมเลยนะคะ ใส่น้ำล้างครกค่ะ ละลายข้าวเบื่อเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตามด้วยผักเลยนะคะ ใส่เลยค่ะ ใบพริกนะคะ ยอดฟักทองค่ะนะคะ ไม่ใส่ชะอมนะคะ เพราะพล่าเหม็นนะชะอม <laughs> กลิ่นเขาแรงไม่ได้ทานบ่อยและกลิ่นเขาแรงค่ะทุกคน ถูกกลิ่นแล้วก็ปวดศีรษะปวดหัวไม่ได้ดัดจริตนะคะ ก็คือเราไม่ได้ทานบ่อยเนาะ จากนั้นนี่คือปลาป่นทุกคนนะคะ ปลาป่น import นะคะ ใส่เข้าไปเพิ่มความนัวนะคะ เป็นปลาอะไรเนื้ออ่อนป่นนะทุกคน ใส่เยอะๆก็นัวเยอะนะคะ อร่อยค่ะ ทำน้ำพริกก็อร่อย ใส่แกง ใส่น้ำแกงพวกนี้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ไม่ผิดหวังเลยนะคะ นี่เข้ากันเลยค่ะนะคะ รสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ของแม่ประนอมนะ สูตรนี้กลิ่นเขาจะแรงนิดหนึ่งนะคะ เปิดประตูหน้าต่างแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> และตามด้วยนางฟ้านะคะ สองสูตรลองดูนะคะ ปลาร้าก็จะเหยาะผงนัวนะคะ แกงหน่อไม้ต้องใส่ผงนัวนะคะ แกงหน่อไม้ส้มตำพอลาต้องใส่นะคะ พอเป็นกระใส <laughs> คนแรงไม่ได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวฟักทองกับปลาเขาจะเละนะคะ โอ้ กลิ่นโชยเลยค่ะทุกคนค่ะ น่าทานมากๆเลย ก็ปิดฝาให้ปลาสุกนิดนึงมาชิมรสแล้วก็เสิร์ฟนะคะ อร่อยนัวมากนะคะ ขาดเค็มนิดนึงนะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ แกงเปรอะหน่อไม้นะคะ ใส่ปลา ใส่ยอดฟักทอง ใส่ฟักทองนะคะ ทุกคน ลูกโดดเป็นเม็ดๆเลยนะคะ ดูสิ น่าอร่อย น่าทานมากเลยนะคะ พอล่าก็จะเสิร์ฟคาหม้อเลยนะคะ ทุกคน มาทานแกงเปรอะหน่อไม้กับพอล่านะคะ ค่ะทุกคน แกงเปรอะหน่อไม้ ใส่เนื้อปลากระพงทะเล ใส่ยอดฟักทอง ใส่ฟักทองนะคะ ง่ายๆแบบสไตล์พอล่า ทำออกมาแล้ว อร่อยมาก นัวปลาป่นนะคะทุกคน ปลาร้าก็นัว ปลาป่นก็นัวนะคะ ภาพอาจจะไม่คมชัดนะคะ เนื่องจากเขาเป็นไอนะคะ ควันขึ้นมา ไอขึ้นมา ดวดปุ๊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 ด ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอทุกคนไม่เจ็บไม่จนค่ะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน See you next video. Bye bye ขอบคุณค่ะ